หลวงตามีเทคนิคในการอธิษฐานไหมคะว่าจะอธิษฐานยังไงให้เรามีส่วนในบุญกับหลวงตา
อธิษฐานยังไง
ในทุกๆบุญอย่างเงี้ยค่ะอธิษฐานยังไงให้ได้ประโยชน์คะ
ก็ถวายบาทหนึ่งก็ผมขอมีส่วนในบุญที่หลวงตาทำตลอดไป จึงถวายมา1 บาท มีคนโอนมาให้เข้าบัญชีหลวงตา1 บาททุกวันอ่ะ จริง
ในการตั้งสัจจะอธิษฐานโอนให้หลวงตา1 บาททุกวันจนถึงสิ้นปีถ้า
ไม่ใช่ จนกว่าไม่มีจะโอน หรือไม่ก็เพิ่มขึ้น หรือไม่ก็รวยขึ้นแล้วก็จะโอนเพิ่มขึ้นประมาณนี้ แต่เขาโอนทุกวันจริงๆนะ ขอให้รวยกันแล้วกัน
ถ้ามีสตางค์มากขึ้นก็โอนมากขึ้น
ใช่
ค่ะ
ก็ดูที่ดูเปิดดูว่า คนนี้เพิ่มขึ้นหรือเปล่าเนี่ยถ้าเพิ่มก็โอเคนะแสดงว่ามีกระตังเพิ่มประมาณนั้น
อธิษฐานโอน10 บาท10 บาทนี้ขอให้ ข้าพเจ้าเป็นผู้มีทรัพย์ร้อยล้านเพียง
เฮ้ย อย่าไปอธิษฐานอย่างนั้นดิ ขอให้เงิน เข้ามาอย่าขาดกันแล้วกัน
อ๋อ
ขอให้มีอย่าขาด อย่าไปเอาตัวเลขดิ
ให้เป็นผู้มีทรัพย์หลั่งไหลเข้ามาทุกทิศทุกทาง
ประมาณนั้นแหละ